พื้นที่ดินของอำเภอพิบูลมังสาหารนี่ก็เป็นพื้นที่แบบ บ่คือทางศรีสะเกษเนาะครับเนาะแถวกันทรลักษ์ แถวอันนี้เพิ่นปลูกได้งามงามครับ ดินสีแดง
ดินเพิ่นดี
ดินดีดินภูเขาไฟเนาะ แถวบ้านผมก็สิเป็นดินลุ่มน้ำนะครับลุ่มแม่น้ำมูลดินทรายดิน
ดินหิน
ขี้หินนะครับปนกันก็เลยปลูกยากได้จักหน่อยนะครับ ก็ลองปลูกเบิ่ง
ถ้าเอาใจใส่มันก็งามได้กินเบิดนั่นล่ะ
บ่เอาใจใส่ก็งามอยู่เด้อแม่เราว่าเนาะ
บ้านเนาะ
สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามดูเนาะครับเนาะมื้อนี้เบนสิพามาปลูกบักทุเรียนเนาะ มันแพงหลายๆนะครับ เป็นหยังน้อ แพงคักแท้ ปลูกเองซะเบิ่งว่า สิได้กินบ่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะนี่ครับผมก็เลยมาขุดหลุมไว้เนาะ หลายมื้อแล้วล่ะมาขุดหลุมมาใส่ฝุ่นขี้ไก่ไว้เนาะครับ มื้อนี้ก็สิมาปลูกแบบปลูกง่ายๆเฮานี่แหละครับ ไผมีความรู้ก็บอกผมเด้อว่าปลูกง่ายๆจั่งซี้มันคือบ่นะครับเนาะ ผมก็จั่งสิได้ ปรับเปลี่ยนใหม่แต่ว่าก็สิก่อนสิลงคลิปนี้ก็สิปลูกเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเคนี่ก็เป็นปูนขาวนะครับนี่ปูนขาวกับ ฝุ่นขี้วัวขี้ควายนะครับนี่ ก็สิเอามาใส่เพิ่นนะครับมื้อนี้ก็สิปลูกบักมังคุดนำนะครับ ก็ สิแบ่งไปใส่ตัวมังคุดนำนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าครับต้นกล้าของ มักทุเรียนเฮาเป็นพันธุ์อิหยังนี่แม่ พันธุ์หมอนทองนะครับพี่น้อง โอเค สวยงามครับ อ่ะผมสิสมฝุ่นอีกก่อนเด้อ
ปลูกทุเรียนเขาว่าให้เอาทุเรียนตั้งเลย
บ่
บ่ให้ขุดหลุมทุเรียนมันสิได้หายใจ
ห่วย
ภาษามันสิตายเพิ่นว่า นี่เขาเจ้าบอก
ลองปลูกพี่น้องครับอย่าไปเชื่อเมไผ่เด้อ
<laughs>
ปลูกบ่คันได้กินหน่วยดอกมีแต่ความคุยครับพี่น้องครับ
ไม่ได้ตัดหางตัวนี้ออกเนาะ
ตัดออกก็เป็นหยังครับ
ลงจักหน่อย
โอ้ สิปลูกพี่สิไปตัดหากอยู่
ลงหลุม หากมันบ่ได้หายใจมันบ่ใหญ่ครับว่า ลองเบิ่งปลูกหลายต้นแล้วตายเบิด ตัวนี้สูตรใหม่
ดินกับดินบ้านเฮานี่แหละครับนี่ สักสิเป็นทรงใดเด้อพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อปลูกทุเรียนนะครับนี่
อ่อน โอบๆเลย
ยังล่ะ
เอาบักจกส่วน
งามๆเด้อพี่น้องครับนี่ บัดนี้มากินบักทุเรียนเด้อ ปลูกทุเรียนหมอนทองครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องนี่เป็นบักทุเรียนครับปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็สิเอาสแลนนะครับมามุงไว้เนาะ กันความ แดดความอันนี้เพิ่น ก็จังสิ ได้ตั้งตัวขึ้นมานะครับพี่น้องครับ คิดว่านะคิดว่าจะตั้งตัวขึ้นมาอยู่ <laughs> เป็นจังไดบ่ฮู้คือกันน่าจะรอดเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาปลูกบัก มังคุดครับ นี่ก็เป็นพะยูงครับกำลังแตกออกนะครับต้นหน่อยมัน พะยูงยางนา ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ เริ่มสวยแล้ว ฝุ่นเอามาหลายครับเอามาใส่ต้นสักก่อน มื้อนี้อะไรเลิกดีครับพี่น้องครับ เลิกวันพฤหัสเนาะ ปลูกผลไม้เอาผลนี่ปลูกวันพฤหัสนะครับ แม่นบ่ยาย
เนี่ย
แม่นเนาะ
มันปลูกกล้วยวันจันทร์เอาเครือ
กล้วยวันจันทร์เด้อพี่น้องครับ วันพฤหัสเอาผลขึ้นว่า แม่นบ่แม่นเนาะ
แม่นเด้อเนาะ มันมี7 มื้อเอาหากเอาใบ เอาเครือเอาผล เอาอีหยังเนี่ยนะ7 อย่างจำบ่ได้ ปลูกเอาหน่วยคือวันพฤหัส
ไปเสี้ยนปลูก เสี้ยนปลูกไปปลูก ให้ท่อแม่เป็นคนปลูกครับผมปลูกบ่ค่อยอันนี้ปานใด ต้องมือฉมังปลูกตัว อันนี้เป็นมังคุดนะครับพี่น้องครับบักมังคุดเฮากะ ซื้อมาต้นละ50 บาทนะครับ
ไป80 บาท
80 บาทบ่ มังคุดก็เป็นตาใหญ่อยู่ดอกครับเป็นตาใหญ่กว่าบักทุเรียนอยู่ ทุเรียนนี่ปลูกยากเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ พื้นที่ดินของอำเภอพิบูลมังสาหารนี่ก็เป็นพื้นที่แบบ บ่คือทางศรีสะเกษเนาะครับเนาะแถวกันทะลัก แถวอันนี้เพิ่นปลูกได้งามงามครับดินสีแดง
ดินก็ดี
ดินดีดินภูเขาไฟเนาะ แถวบ้านผมก็สิเป็นดินลุ่มน้ำนะครับลุ่มแม่น้ำมูลดินทรายดิน ขี้หินนะครับ ปนกันก็เลยปลูกยากแหน่จักหน่อยนะครับ ก็ลองปลูกเบิ่ง
เอาใจใส่มันก็งาม ได้กินเบิด
บ่ เอาใจใส่ก็งามอยู่เด้อ แม่ลาวว่าเนาะ
บ้านเฮาก็ได้กินหลายคน ตัวก็จะปลูก
โอเคครับ พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาปลูกกะเรียบร้อยแล้วเด้อ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบนนำเด้อครับ เบนสิพาไปทำกิจกรรมต่างๆ ในการทำสวนทำเรื่องราวต่างๆ นะครับ ฝากกดไลค์ไปเด้อ ขอบคุณมากๆ นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ส่วนวันนี้สวัสดีครับ ยูฮู